ใครจะไปคิดว่าเจ้าลูกกลมๆแบบนี้จะกลายร่างเป็นซุปมิโซะสุดอร่อยได้ Pai Young Channel จะขอพาไปร้านอาหารญี่ปุ่นน้องใหม่ YUKARI ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม บรรยากาศร้านแบบ homey เมนูโฮมเมดที่มีให้เลือกเยอะมาก หมูทอดราดซอสมิโซะ เมนูยอดฮิตหมูทงเทกิ ข้าวหน้าปลาไหลก็มี ราคาอาหารชุดก็ไม่แรงมาก มีครบทั้งข้าวหวานซุปมิโซะ โดยเฉพาะตัวซุปมิโซะที่ได้ลองซดคำแรกแล้วตาเป็นประกาย นี่แค่ส่วนเดียวนะครับ ตามไปอร่อยด้วยกันต่อได้ในคลิปนี้เลย YUKARI เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เปิดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ร้านจะอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม เดินเข้าจากปากซอยประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ทางขวามือครับ สังเกตไม่ยาก จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์กินดื่มนะครับ ตกแต่งร้านสบายๆดู homey ภายในร้านกว้างขวางมีโต๊ะเยอะ เหมาะจะมากินมื้อกลางวันกับแก๊งเพื่อน เมนูที่ร้านมีเยอะมากเลยนะครับ จะเอาอิ่มง่ายๆ เขาก็มีชุดอาหารกลางวันให้สั่ง หรือถ้ายังไม่ถูกใจนะครับ ข้าวแกงกะหรี่ราเมง หรือโอนิกิริเขาก็มีให้เลือกสั่งได้ใครจะมาแบบจัดเต็มสั่งข้าวหน้าปลาไหลเขาก็มีด้วยเมนูเยอะมากเลือกจนตาลายจริงๆ นั่งรอไม่นานนะครับ อาหารชุดแรกก็มาเสิร์ฟแล้ว เป็นหมูทอดราดซอสมิโซะสูตรพิเศษของทางร้าน เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเครื่องเคียงซุปมิโซะแล้วก็ของหวานนะครับ หมูทอดทอดมากรอบตัวซอสจะออกหวานเค็ม จานต่อมาจะเป็นเมนูหมูย่างราดซอสทงเทกิครับ ซอสเป็นสูตรของทางร้านเลย แต่จานนี้ทุกคนลงความเห็นว่าตัวหมูเนี่ยยังไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ครับถัดมานะครับไปกันต่อที่แฮมเบอร์กซอสต้นตำรับ ตัวแฮมเบอร์กเนี่ยทางร้านจะเป็นแบบผสมหมูกับเนื้อ เจ็ดต่อสาม นะครับ ใครไม่กินเนื้อสามารถแจ้งเป็นหมูล้วนได้เหมือนกัน ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ มาเสิร์ฟแล้วเมนูของเราวันนี้แฮมเบอร์ก white sauce อันนี้เราสั่งมาเป็นหมูล้วนนะครับ เสิร์ฟมาในกระทะร้อนหอมมาก แล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่าเจ้าก้อนกลมๆที่เห็นแล้วคิดว่าจะเป็นขนมอันนี้จริงๆแล้วมันคือก้อนมิโซะขาวปั้นผสมปลาคาซึโอะแห้งคลุกด้วยงาขาวคั่วกับสาหร่ายวากาเมะแค่เทน้ำร้อนลงไปแล้วรอประมาณสามนาทีก็จะได้ซุปมิโซะที่โคตรจึ้งอร่อยตาเป็นประกาย ถ้าใครมาแล้วไม่ได้สั่งเป็นอาหารชุดสามารถสั่งแยกลองมาชิมกันได้นะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาท แนะนำเลยว่าต้องโดน เอาละฮะ ได้เวลาลองชิมจานหลักของเรากันบ้างแล้วฮัมเบอร์กหมูชิ้นนี้ย่างมากำลังเหมาะเลย ข้างในฉ่ำตัว white sauce ก็อร่อยครับ มีกลิ่นชีสแน่นๆ แต่ไม่เลี่ยนกินสลับกับตัวแครอทแล้วก็มันฝรั่งทอดเนี่ยคือดีเลยยำแตงกวาเย็นอันนี้ก็อร่อยครับ ทางร้านทำมาเป็นชิ้นใหญ่เต็มคำสำหรับข้าวที่นี่จะเป็นข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับที่บ้านของเจ้าของร้านปลูกเองเลย แล้วก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรง แต่เอาจริงๆนะครับ ใครจะไปคิดว่าเจ้าซุปมิโซะถ้วยเล็กๆแบบนี้จะทำให้ประทับใจมากจริง ซดได้จนหมดถ้วยเลย รสชาติอาหารโดยรวมก็ใช้ได้ครับ ทานง่าย feel เหมือนไปกินข้าวบ้านเพื่อน แล้วในชุดเนี่ยเขาจะมีของหวานมาให้ด้วยนะครับ เป็นโมจิไอศกรีม ข้างนอกเป็นโมจิเหนียวนุ่ม ข้างในเป็นไอติมชาเขียว ปิดจบมื้อแบบครบถ้วนพอดีสำหรับมื้อนี้ ถ้าใครกำลังมองหาร้านอาหารใหม่ๆแถวพร้อมพงษ์ก็สามารถตามมาลองชิมที่ร้าน YUKARI กันได้เด้อ ร้านเขาเปิดทุกวันนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้ายาวไปจนถึง ห้าทุ่มเลย แถมยังมีโปรโมชั่นเครื่องดื่มเย็นๆให้นั่งชิลๆได้หลังเลิกงาน ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเรารีวิวร้านนี้บน Google Map ก็จะได้รับไปเลยส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครขับรถมาทางร้านแจ้งว่าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเรื่องที่จอดได้นะครับ ทางร้านมีเตรียมไว้จอดได้ประมาณ สาม คัน หรือไม่ก็สามารถจอดแปะบริเวณหน้าร้านได้เช็ควันคู่วันคี่ให้ดี แต่ถ้าเอาสะดวกที่สุดเลยนะครับ แนะนำให้นั่ง บี ที เอส ลงสถานีพร้อมพงษ์จากนั้นเดินต่อเข้าซอย สามสิบสาม แป๊บเดียวก็ถึง แอบพาไปเที่ยวจีนกันมาสลาย อี พี หลายๆ คนก็น่าจะคิดถึงร้านอาหารในไทยกันแล้ว วันนี้เอามาฝากกันแล้วเด้อ แล้วถ้าชอบคลิปพากินพาเที่ยวสไตล์ Pai Young Channel แบบนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้อิ่มแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า
幸せの味、光さす場所にみんないる。心の中に永遠に残る。